สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ โมจะมาทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ เป็นโมวันนี้โมจะทำแบบ สิบ ปีนะคะพาสปอร์ตเล่มเก่าโมมีอายุเหลือประมาณ สิบเอ็ด เดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะให้เราทำใหม่หรือเปล่า แล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าข้างในโมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวโมจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะ ตรงนี้คืออเวนิวนะคะ พัทยานะ ส่วนที่ทำพาสปอร์ตจะอยู่ชั้นสามค่ะ ชั้นบนสุดตรงนู้นนะคะ ตอนนี้คือไม่มีคนนะคะ <laughs> เราไม่ต้องรีบมาแต่เช้ามืดก็ได้ค่ะ ว่างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้โมทำพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการเข้าไปทำพาสปอร์ตนะคะ ก็มีพาสปอร์ตเล่มเดิมนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนค่ะ โมทำแบบ สิบ ปีค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เขาจะจัดส่งทางไปรษณีย์ค่ะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ ตอนนี้โมก็จะต้องรอรับเล่มพาสปอร์ตเอ่อห้าวันทำการนะคะ เขาจะจัดส่งพาสปอร์ตมาให้เนาะเอ่อเวลาเข้าไปข้างในนะคะ เขาก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษ เอ่อแล้วก็ บุคคลที่สามารถติดต่อได้หนึ่งคนนะคะ นี่ค่ะทุกคนโมได้แล้วนะคะ หนังหนังสือเดินทาง ฉบับ สิบ ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะคะ ระหว่างแบบ ห้า ปีแบบเก่ากับแบบ สิบ ปีแบบใหม่ มันจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ ทุกๆคน
อันนี้จะเป็นหน้าแรกของพาสปอร์ตนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นรูปถ่ายของเรานะคะ เป็นแบบเดียวกับที่อยู่ในหน้าพาสปอร์ตนะคะ จะสามารถเห็นทะลุได้สองหน้านะคะ จากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าข้างหลังจะมีข้อมูลของโมนะ เดี๋ยวโมจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง จะอยู่ตรงกลางเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นเงา เป็นรูปถ่ายของโมค่ะ เจ๋งอ่ะ นี่นะคะโมก็เปิดเข้ามา หน้าตรงหน้าที่สองนะคะ อันฝั่งซ้ายมือเป็นพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ ส่วนขวามือเป็นพาสปอร์ตเล่มเก่าค่ะ นี่คือความแตกต่างนะคะ เล่มใหม่เขาจะมีบอกด้วยนะคะว่าหมายเลขพาสปอร์ตเล่มเก่าของเราหมายเลขอะไรนะคะ แล้วก็ ทำเมื่อไหร่นะคะ จะมีข้อมูลของเล่มเก่าบอกอยู่ด้วยค่ะ ส่วนเล่มเก่าจะไม่มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าที่มีข้อมูลนะคะ ตรงกลางที่เห็นถัดจาก รูปของโมนะคะ เล่มล่างเป็นรูปถ่ายที่สามารถมองทะลุได้จากหน้าที่โมให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ มีทั้งหมด หกสิบหก หน้านะคะ เห็นรูปช้างตรงนี้ไหมคะ อันนี้หน้าหน้าสุดท้ายนะคะ จาก ด้านหลังเนาะ ถ้าเราเปิดงวงช้างเขาจะ ขยับ ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ